พี่เฟิร์นว่าเปิดธุรกิจร้านกาแฟนี่ยากไหมครับ
พี่ว่าก็ไม่น่าง่ายนะ แต่ว่าถ้าได้เราไปเรียนรู้ก็น่าจะไม่ยากแหละ
นี่ล่าสุดผมไปเรียนทำกาแฟมาแล้วนะ
อืม เป็นไงบ้างอะ
ก็ดีครับสนุกดีครับ
ก็ดีเนอะได้ประสบการณ์ใช่ไหม
ใช่เลยทำให้ผมอยากเปิดร้านกาแฟแต่ติดอยู่อย่างเดียวเลยอะครับก็คือเรื่องเงินนะครับผมก็เลยว่าจะเปิดร้านกาแฟกับพี่สาว
เรื่อง อ๋อ ก็ work นะ ถ้าเรามีความตั้งใจจริงอะทำอะไรก็สำเร็จอยู่แล้วไนท์พี่ก็มีตัวอย่างคนที่เขาเป็นพี่น้องกันแล้วก็เปิดร้านกาแฟประสบความสำเร็จมาฝากด้วยนะเรื่องนี้จริงๆ
อืม
เริ่มจากน้องชายเขาที่ชื่อจิมนะเขาเนี่ยไปเรียนแล้วก็ไปเที่ยวที่ออสเตรเลียเขาก็เลยได้มีโอกาสไปกินกาแฟแบบนี้แหละที่เป็นกาแฟพร้อมดื่มเลยเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมรสชาติดีแบบนี้ไม่มีขายที่อังกฤษบ้าง
อืม ครับ อืม
เขาก็เลยตัดสินใจกลับมาคุยกับพี่สาวเขาที่ชื่อว่าซูซี่แล้วบอกว่ามาเปิดร้านกาแฟกันดีกว่า เขาก็เลยตัดสินใจลงขันกับพี่สาวโดยไปขอยืมเงินพ่อกับแม่มา
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์หรือประมาณสัก หก ล้านบาทนี่แหละไนหลังจากเขาคิดสูตรกาแฟได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปให้บริษัทเนี่ยผลิตกาแฟขึ้นมา
อืม
ซึ่งก็มีสาม
อืม
สูตร มีสูตรดั้งเดิม
ครับ
สูตร decaf หรือว่าไม่มีคาเฟอีน แล้วก็สูตร skinny หรือว่าแคลอรี่ต่ำไง ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยใส่อะไรลงไปในกาแฟเยอะหรอก เพราะอยากให้คนได้ชิมรสชาติของกาแฟแท้ๆที่น่าสนใจก็คือเขาก็เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจนี่แหละแบบที่ไนท์กำลังอยากจะทำใช่ไหม
อืม ครับ
เงินทุนก็อาจจะไม่ได้เยอะมากก็ไปทุ่มเทให้กับการทำกาแฟที่ดีที่สุดเขาก็เลยไม่มีงบทำการตลาด
อืม
เลยใช้โซเชียลมีเดียทั้ง Facebook แล้วก็ Twitter นี่แหละเป็นช่องทางทำการตลาดหลักของเขา
อ๋อ
นายรู้ไหมวิธีนี้ง่ายมาก พี่ว่าถ้านายอยากเปิดร้านกาแฟก็ลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะ เขาเนี่ยอัดคลิปวิดีโอสนุกๆที่เขากับพี่สาวเนี่ยทำกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็มีบางครั้งก็เต้นเป็นฮิปฮอปด้วยนะ ที่สำคัญเนี่ยก็เป็นไวรัลคลิปที่มีคนแชร์เยอะมาก เพราะเขารู้สึกว่าเข้าถึงผู้บริโภคอย่างแท้จริง
โอ้โหเจ๋งไปเลยครับพี่เฟิร์นืว่าแต่ว่าเขาวางขายตรงไหนบ้างล่ะครับ
อ ม อ่า นี่น่าสนใจอยากไปซื้อแล้วใช่ไหม
ใช
จริงๆแล้วเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยเขาก็ขายหลายที่ขายมา
่
ห้า ปีแล้วนะ หลักๆก็มี
อืม
Tesco Sainsbury แล้วก็ Waitrose ซึ่งถือว่าเป็น chain ค้าปลีกยักษ์ใหญ่ของอังกฤษเลยแหละ แล้วก็เวลาเขาขายเนี่ยขายได้
อืม
สี่ล้านห้าแสนกล่องเลยนะนาย
โอ้โห
หมายความว่าทุกๆ เจ็ด วินาที กาแฟของจิมเนี่ยจะขายได้ หนึ่ง กล่อง และที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าธุรกิจของเขาเกิดจากความไม่มีนายจำได้ไหมเริ่มต้นจากความไม่มีก็คือไม่มีกาแฟพร้อมดื่มรสชาติแบบนี้ที่อังกฤษ
อืม
เขาก็เลยเลือกที่จะมาเปิดที่อังกฤษบ้านเกิดของเขา ความไม่มีที่สองก็คือเขาไม่มีงานทำก็เลยไม่มีต้นทุนเหมือนคนอื่นที่อาจจะมีงานทำมีเงินเดือนดี
อืม
สวัสดิการดีโบนัสดี ไม่มีที่สามก็คือไม่มีงบโฆษณาเขาก็เลยต้องทำโซเชียลมีเดียในการโฆษณา
อืม โหว่าไปแล้วผมก็เริ่มมีไอเดียที่จะทำร้านกาแฟแล้วนะครับ
อ่าดีมากเลยงั้นเดี๋ยวลองดูเนาะ